ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนค่ะไม่รู้ชีวิตเขาวุ่นวายแบบไหนกันบ้างนะคะแต่ว่ามาเจอเราบ่อยมากเลยค่ะเป็นผู้ชายเก่งมากๆมาประจำนะต้องมีสิ่งดีๆมาแนะนำเสมอเลยแต่ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะทำงานเยอะมากก็ไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนมาดูแลตัวเองยังสดใสเฮฮาได้แล้วเวลามาทีไรนะอย่าดูนะพอแนะนำนะพวกเราไม่ได้พูดเลยพี่ณวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณหนิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่คะ
ขอสวัสดีชัดๆอีกทีหนึ่งนะ อันนี้สวัสดีบ่อยใช่ไหมนานๆทีอาจารย์สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะพี่ณวัฒน์สวัสดีค่ะ
พี่ณวัฒน์โซโล่เลยนะคะเดี๋ยวพวกเราจะ
ทับทิมสักเม็ดหนึ่งได้ไหมฮะ
หา
ค่ะ
ทับทิมสักเม็ดหนึ่งได้ไหม
เม็ดหนึ่งนะพี่ณวัฒน์วันนี้เอาอะไรมาฝากโซโล่เลยค่ะ
เม็ดเบ้อเร่อเลย โอ้โหเอางี้ดีกว่าเอาจริงๆนะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราไม่ใช่รถคันละ20
ค่ะ
ล้านไม่ใช่บ้านหลังละ100 ล้านไม่ใช่ดวงชะตาที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณมีลมหายใจที่มีคุณภาพ
ค่ะ
อืม
โอ้
ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคิดดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นอย่าเอาลมหายใจของเราไปฝากไว้กับใครหรือเอาไปทำให้มันไร้มูลค่าผมอ่านข่าวแต่ละข่าวที่ฆ่าตัวตายแล้วผมรู้สึกเสียใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
มาก
ค่ะ
คนเราทุรนทุรายเสียค่า ICU วันหนึ่งเป็นล้านเพื่อจะต่อลมหายใจอ่ะแล้วเขาดีๆอยู่แล้วเขาไปกระโดดสะพานไปกระโดดนู่นกระโดดนี่เสียดายจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงามสุขภาพจิตที่ดีและสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเลียนแบบคนญี่ปุ่นได้ก็คือการดูแลตัวเองแบบเต็มที่
ค่ะ
ทำให้คนญี่ปุ่นมีสถิตินะอาจารย์
ค่ะ
อายุยืนยาวที่สุดในโลกโดยที่มีคุณภาพชีวิตมากที่สุดในโลกนะฮะอย่างเช่นที่เราไปมาอุ้ยคนญี่ปุ่นกินอะไรแน่นอนครับหนึ่งในนั้นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แบบทุกคนจะรู้จักดีแต่บางคนอาจจะไม่ยอมทานอาจจะคิดว่ามันไม่อร่อยไม่มีรสไม่มีกลิ่นฉันก็เลยไม่กินก็ได้
ค่ะ
วันนี้ผมขออนุญาตมาเปลี่ยนใจทุกๆท่านนะครับคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตาโดนัทอยู่ข้างหน้าผมบอกเลยถ้าสมมุติใครรู้สึกว่าคอลลาเจนไม่ใช่ส่วนสำคัญในชีวิตผมพูดตรงๆจากปากผมผิด
ค่ะ
เพราะคอลลาเจนทำให้คุณนั้นสามารถเคลื่อนไหวได้ดี
ค่ะ
สามารถใช้ชีวิตได้ดีสามารถพึ่งตัวเองได้สามารถที่จะทำให้คนอื่นรอบข้างไม่เป็นภาระที่ต้องดูแลคุณผมขับรถเองตลอดนะฮะจนตอนนี้50แล้ว ไม่เคยมีคนขับรถเลยทำอะไรทำด้วยตัวเองขนของเองเดินขึ้นเดินลงทำทุกอย่างเองเพราะอะไรรู้ไหม enjoy life คนเราเนี่ยนะถ้าทำอะไรได้ด้วยตัวเองเราก็ภูมิใจ
ค่ะ
ค่ะ
และคนรอบข้างไม่ต้องมานั่งพะวงกับเราจะไปไหนจะกลับกี่โมงจะส่งคนรถไปรับหรือจะยังไงมาต้องพยุงพยังไม่ต้องเพราะฉะนั้นพูดกันชัดๆเลยวันนี้นะครับคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตาโดนัทเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรเอาง่ายๆอย่างแรกเลยมีไดเปปไทด์นี่คือคอลลาเจนที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาไดเปปไทด์คือคอลลาเจนที่โมเลกุลเล็กที่สุดที่เคยมีแทบจะเป็นนาโนโมเลกุลอยู่แล้วอาจารย์นาโนก็แบบโอ้โห absorb ได้เร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถเข้าไปในร่างกายของเราได้เร็วขึ้นนะคะส่วนไตรเปปไทด์แน่นอนอยู่แล้ว HACCP เราได้ลิขสิทธิ์เจ้าเดียวนะครับที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ส่วน type 2เหมาะกับพวกเราทุกคนนะฮะนั่นก็คือคนที่แบบ 25-30 up ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของข้อตรงข้อต่อนี่เป็นธรรมชาติ ไม่ได้พูดเพื่อโฆษณาใดทั้งสิ้นแต่ถามว่ามันจริงไหมมันต้องจริงสิครับคนเราเนี่ยนะฮะเพราะคอลลาเจนมันผลิตจะน้อยลงน้อยลงและในที่สุดมันก็ผลิตไม่ได้นะครับและต่อไปนะเราใส่แคลเซียม L-threonate นะครับรวมถึงวิตามินดีและที่สำคัญที่สุดกระดูกอ่อนปลาฉลาม ถือว่าเป็น combo set ใหญ่เลยท่านผู้ชม ถือว่าสมบูรณ์แบบเพราะคอลลาเจนดีแล้วเนี่ยกระดูกของคุณจะต้องไม่พรุนด้วย บางคนเป็นปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนปั๊บอาจารย์เดินดีๆนะ
ค่ะ
ถ้าล้มแผลขึ้นมาสะโพกแตกขึ้นมาเพราะว่าปัญหาของผู้ใหญ่คือสะโพก
โถเป็นห่วง
ใช่เนื่องจากสะโพกเนี่ยมันจะมีกระดูกที่เป็นกลวงๆเหมือนฟองน้ำเยอะมากนะฮะแล้วยิ่งนานวันขึ้นมันจะกลวงมากขึ้นบางมากขึ้นถ้าล้มแปะกระดูกข้างหนึ่งเนี่ย1
ค่ะ
ล้านบาทนะครับในการเปลี่ยนนะฮะไม่ใช่สะโพกข้างหนึ่งแต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่สำคัญชีวิตจะไม่มีวันเดินตรงอีกเลย
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้เอาโปรโมชั่นไปก่อนเดี๋ยวบอกกันง่ายๆ1กระป๋องนี้นะ120,000 มิลลิกรัมนะครับวันนี้เอาโปรโมชั่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะชงให้ดู
ค่ะ
วันนี้ 120,000 มิลลิกรัมนะฮะชุดแรกถ้าเกิด1ชุด5กระป๋องนะฮะรวมไปเสร็จ 600,000 มิลลิกรัมเนี่ยทานได้ 5 เดือนคุณผู้ชม 5 เดือนเฉลี่ยแล้วเหลือ 200 บาทถามจริงๆเหอะ200 บาททำอะไร ถ้าทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นเลือกเลยนะครับวันนี้นะฮะได้ไปถึง5กระป๋อง
ห้ากระป๋อง200คือ1,000
1,000 ถ้วนๆเลยไม่ว่าอะไรเลยถ้วนๆ
อู้ถูกมากทำไมถูกอ่ะพี่พูดผิดเปล่าเนี่ยพี่จำผิดเปล่า
ถูก ไม่ผิดนี่ไงเขาเขียนให้ดูใน 1,000 ก็กลัวผมพูดผิดแต่ถ้าใครสั่ง
โห
อ๋อ
2 ชุดวันนี้นะครับนี่รังนกลิฟเน็ตเป็นรังนกผสมถั่งเช่าแบบพรีเมียมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีจำหน่ายนะครับใส่ถั่งเช่าเป็นตัวตัวอาจารย์เห็นชัดเจนนะถ้าเกิดใครรับซื้อใครซื้อไปแล้วใครสั่งไปแล้วไม่แถมแล้วไม่เห็นถั่งเช่าเอามาคืนผมผมให้ทั้งหมด
ค่ะ อืม
6 ขวดฟรี อันนี้เป็นพรีเมียมนะครับไม่ได้มีจำหน่ายอะไรที่ไหนนะครับและที่สำคัญที่อยู่ในมือผมนี่
ค่ะ
แก้วปั่นนะครับซึ่งเป็นแก้วปั่นที่แบบโอ้โหกิ๊บเก๋ยูเลกามาก
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไร
ขออนุญาตถือเอาไว้ทำอะไรคุณหนิงเช้าๆสมมุติว่าใครต้องการทานคอลลาเจนนะฮะกับน้ำเปล่ากับน้ำส้ม หรือกับนมสดก็ได้ก็ใส่ไปประมาณ 1 ช้อนเต็มๆแบบนี้
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะฮะปิดฝานิดนึงแล้วก็กดนะตึ้งมันก็จะปั่นให้เลย
เก๋
เก๋บอกเลยเก๋สุด
อ๋อ
ถึงแม้อันนึงจะไม่ใช่แสนสองแสน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่มันภูมิใจตรงที่ว่า Shopee Lazada ไม่มีแล้ว เพราะเนื่องจากเรายึดมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับ วันนี้ต้องสั่ง 2 ชุด คุณจะได้รังนก 6 ขวด และแก้วปั่นอัตโนมัติ ในมือคุณณวัฒน์อีกหนึ่งนะฮะฟรีๆกันไปเลย และที่สำคัญมากกว่านั้นวันนี้ ฟรีค่าจัดส่ง ฟรีค่าจัดส่งโทรครับไม่มีเงื่อนไขอื่นแล้ว โทร 020265888 ย้ำเบอร์นะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทร 020265888 เขาบอกอาจารย์พูดเบอร์แล้วว่าคนจะโทรเยอะ 02 อาจารย์พูดตาม
020265888 ค่ะ
โอ้โห perfect
เดี๋ยวนะคุณณวัฒน์เท่ากับอันเนี้ยเนี่ยนะตกกระป๋องละ200จริงๆเหรอ
ฮะ 200 จริง ๆ ไม่โกหก 200 ถ้าใครซื้อแพงกว่านี้เอามาคืนผมได้ ย้ำนะครับว่าอยากให้ทุกคนเปลี่ยนทัศนคตินะครับเปลี่ยนความรู้สึกกับเรื่องของคอลลาเจน
ค่ะ
คนไทยเห็นคอลลาเจนเป็นเรื่องหลังๆเลย อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เรื่องหลังๆเลยเพราะอะไรรู้ไหมคอลลาเจนที่ดีไม่มีสีไม่มีกลิ่น ปัจจุบันไม่มีใครทำคอลลาเจนที่มีสีและมีกลิ่นอีกแล้ว ไม่มีทาง ถ้ามีเอาไปคืนเขาได้เลย เพราะฉะนั้นเนื่องจากไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีรส คนไทยก็อาจจะคิดว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่จริงๆไม่นะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญจะทำให้ชีวิตของคุณ perfect และสามารถไปไหนมาไหนได้อย่างสมบูรณ์แบบใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระตัวเองและไม่เป็นภาระคนอื่น ย้ำโปรโมชั่นวันนี้ 5 กระป๋อง 1,000 02 026 5888 2 ชุด เอาไปเลย 10 กระป๋อง แถมนะฮะ รังนกลิฟเน็ตนะฮะผสมถั่งเช่าตัวเบิ่มทุ่มเลย เป็นพรีเมียม
เออ
6 ขวด และที่สำคัญคือใส่หญ้าหวานไม่มีน้ำตาล
โอ้ดี
นะฮะความดันเบาหวานหัวใจทานได้เลยอาจารย์
เออ
ค่ะ
นะฮะและนอกจากนั้นนี่แก้วปั่นอัตโนมัติผมบอกเลยกิ๊บเก๋มาก ถ้าใครมีสักหนึ่งนะ ในบ้านผมถือว่าเป็นครอบครัวที่หรรษานะเดี๋ยวปั่นอันนี้เสร็จแล้ว
อืม
อาจารย์กินเสร็จแล้วเอาเทใส่แก้วก็ได้ แล้วก็ไปปั่นนมให้ลูกๆไปปั่นน้ำส้ม
เออ พี่ณวัฒน์แล้วถ้าสมมติว่าคนอยากกินแบบว่าชุดทดลองก่อนล่ะมีไหมมีชุดทดลองไหม
ชุดทดลองถ้าสมมติว่าโทรไปให้ถามก่อนเลยนะว่าแก้วปั่นมีไหมถ้ามีจัดแก้วปั่นแต่ถ้ามันไม่มีไม่ต้องเสียใจไม่ต้องงอแงนะเอาชุดทดลองไปแล้วกันแค่1กระป๋อง1กระป๋องก็คือ
เออ
120,000 มิลลิกรัมทานได้1เดือน300 บาท
ค่ะ
เอาเป็นว่าวันนี้มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายโทรทันทีนะครับ 020265888 นะครับ 020265888 สินค้าของเราเนี่ยนะฮะมีมาตรฐานมีอย.มี GMP มี ISO 9001 2015 มีมาตรฐานเครื่องหมายสินค้า TTM ไปศึกษาเองว่าคืออะไรแต่ถ้าไม่มี TTM ส่งออกไปขายต่างประเทศไม่ได้ ย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ5กระป๋อง 1,000 2 ชุด 10 กระป๋อง คูณ 2 ไปฟรีค่าจัดส่งฟรีค่าจัดส่งและแถมรังนกผสมถั่งเช่าเป็นตัวตัวอีก 6 ขวด อันนี้เป็นพรีเมียม และนอกจากนั้นนะฮะยังมีนี่แก้วปั่นอเนกประสงค์นะครับย้ำอีกทีหนึ่งทุกท่านช่วยเรามานานโนวาออร์แกนิกนะครับอยู่กับคนไทยมาเกือบ10 ปี เราเองเราอยากช่วยคืนในภาวะโควิดแบบนี้ในภาวะที่เศรษฐกิจฝืดเคืองขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราเต็มที่ครับนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเรายังช่วยในการแจกผลิตภัณฑ์ต่างๆตามชุมชนและผู้บริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทยด้วยและ Tel to Tel ในการรับโทรศัพท์สำหรับผู้ที่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับโควิด และยังหาเตียงไม่ได้ด้วย
ค่ะ
ย้ำโปรเป็นครั้งสุดท้ายเขาใจดีก็ให้บอกโปรอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไม่โทรผมไม่รู้จะช่วยอะไรแล้วนะฮะเราเสียเงินแค่เดือนละ200 02 026 5888 หรือ LINE @LP88 โทษทีฮะ 02 026 5888 หรือ Line @HACP88 นะครับ วันนี้ 5 กระป๋อง 1,000 2 ชุดแถมรังนกลิฟเน็ต 6 ขวด และแก้วปั่นอีก 1 ขอให้ทุกท่านทันครับ
โปรโมชั่นดีขายเก่งขอบคุณพี่ณวัฒน์นะคะ
ขายเก่งขอบคุณพี่ณวัฒน์ค่ะ
02 026 5888 ครับ
โอ้โปรดีจริงๆคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะยังอยู่
ขอบคุณค่ะ อ่า
ดูคุยแซ่บโชว์แล้วอย่าลืม
อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ